ละครอย่าลืมฉันก็มีเรื่องให้แฟนละครฟินไม่ได้หยุดหย่อนจริงๆค่ะไหนจะอุดมจัดแน่นให้สี่พระนางระดับเทพ ติ๊กแอนก้องสิริต้ามาเจอกันเรื่องแรกได้อย่างมหัศจรรย์แล้ว ผู้จัดพี่ดาหทัยรัตน์ยังออเดอร์ให้ซุปเปอร์สตาร์เมืองไทย พี่เบิร์ดธงชัยได้มาปล่อยพลังเสียงโรแมนติกเศร้าเหงาสะเทือนใจที่สุดในสามโลกประกอบละครอย่าลืมฉันอีกด้วย ขนาดผู้จัดผู้กำกับป้าแจ๋วและนางเอกแอนทอง ยังขอแอบย่องมาฟินก่อนใคร ตอนนี้หลับตาฟังเสียงแล้วนึกภาพสี่ความรักของสี่พระนางที่เดินทางไปสวีทกันไกลถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันก่อนนะคะ ละครออกอากาศเมื่อไหร่รับรองฟินจับใจแน่นอนค่ะ
ต้องหนีความจริงที่ปิดไว้ เพราะฉันคนนี้ก็มีหัวใจ เป็นคนธรรมดา
เสียงวันแรกที่พี่ดาบอกว่าพี่เบิร์ดจะมาร้องเพลงให้เราคุณน่าตื่นเต้นมากนะไม่ได้ดูนิ่งอย่างนี้นะคือเขาเขาดีใจมากอะให้ทุกคน
มาก
happy แบบเป็นข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอ้เห็นไหมครับท่านผู้ชมยังไงก็ต้อง
จริงค่ะ
ต้องร้องอ่ะเพราะว่าความรู้สึกดีๆอย่างเงี้ยเรามีให้กันขอให้ทุกคนได้ฟังได้ดูละครดูละครแล้วก็ฟังเสียงเบิร์ดด้วยครับ
ค่ะ
ว้าว ละครเรื่องอย่าลืมฉันเนี่ยฟินทุกองค์ประกอบจริง ๆ เลยนะคะ ดูก็รู้เลยว่าผู้จัดพี่ดาหทัยรัตน์ใส่ใจทุกรายละเอียดจริง ๆ เลยละค่ะกำไรคุณผู้ชมเห็นๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากกำไรตอนนี้นะคะ ก็ต้องดูเรื่องนี้เลยค่ะ เวียงร้อยดาว นักแสดงเขาตั้งใจเล่นเกินค่าตัวจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจาก พี ทู และเครื่องประดับจากสเตฟานีชอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ